รวยออนไลน์รายได้หลักล้านกับคอร์สฝึกอบรมผ่าน eBay ฟรีทุกวันเสาร์สนใจลงทะเบียนได้ที่ 025395512 หรือทาง www.wisethailand.com
ค่ะกลับเข้ามาผ่าโลก e-Commerce นะคะใน Global Talk กันนะคะแน่นอนค่ะว่าสิ่งที่เกริ่นไปนะคะเป็นกระแสที่กำลังนิยมเลยนะคะการค้าการขายในธุรกิจออนไลน์นะคะหลายๆคนก็ยังคงมีความกังวลแล้วก็กลัวกันอยู่นะคะจากประเด็นการหลอกนะคะขายตุ๊กตาเฟอร์บี้นั่นเองแต่ว่ารายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรจริงๆแล้วเนี่ย มันยังมีช่องทางนะคะที่เรา ยังคงมั่นใจในการทำธุรกิจออนไลน์ได้อยู่อีกมากน้อยแค่ไหนนะคะวันนี้มาพูดคุยกันค่ะกับทางด้านกูรูทั้งสองท่านนะคะโดยท่านแรกก็คืออาจารย์โจคุณไพรัตน์ศรีนครินทร์ประธานชมรมคนรัก eBay นะคะและอีกท่านหนึ่งอาจารย์ต๋องค่ะคุณกฤษณะขวัญแพรกรรมการผู้จัดการจากบริษัท WiseSuccess จำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์โจและก็อาจารย์ต๋องนั่นเอง
ครับ
ครับ
นะคะวันนี้ขอเกาะกระแสนิดหนึ่งแล้วกันนะคะแหม
ครับ
ครับ
โด่งดังกันมานี่จริงๆแล้วช่วงข้ามสัปดาห์เองนะคะก็
มีข่าวทุกวัน
เรียกได้ว่าโอ้โห ถ้าไปตรวจสอบจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของกระแสความนิยมตรงนี้เนี่ย
<laughs> ครับ
เมืองไทยนี่บูมค่อนข้างจะเร็วเหมือนกันนะคะคือเรียกว่า
ใช่ครับ
เมืองไทยไม่เป็นรองใครจริงๆในเรื่องของการซื้อของแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วถามอาจารย์โจหน่อยดีกว่ากับข่าวฮือฉาวที่เกิดขึ้นแน่นอนว่ามันก็ต้องเข้าไปกระทบกับเทือนด้วยเหมือนกันกับการค้าขาย
ครับ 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 ครับ
บนโลกออนไลน์เพราะว่าในประเด็นการสั่งซื้อต่างๆมันก็สั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์หลากหลายช่องทางที่เรามีอยู่ตอนนี้อาจารย์โจมองว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกระแสข่าวเราตอนนี้นะครับถือว่าเป็นส่วนเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแต่พอดีเนื่องจากว่ามีการลงข่าวแล้วก็มีเรื่องของผู้เสียหายอะไรต่างๆก็เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ดูเหมือนกับว่าจะมีการโกงกันเยอะจริงๆแล้วน้อยนะครับอีกอย่างหนึ่งคนไทยเข้าใจว่าการที่ซื้อขายกันในเน็ตแล้วเนี่ยตอนนี้พอคนไทยเริ่มมีกระแสว่าซื้อขายกันในเน็ตแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทุกเว็บที่เข้าไปซื้อเนี่ยไว้ใจได้
อืม
แต่จริงๆแล้วอาจจะยังรู้ไม่พอนะครับจริงๆแล้วเวลาเราจะซื้อของในเน็ตต้องมีองค์ความรู้อยู่บ้าง
ค่ะ อืม
ว่าจะดูอย่างไรไม่ให้โดนโกงนะครับถ้าเกิดว่าเราแค่ซื้ออย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอครับหรือว่าเราโอนเงินแล้วคิดว่าเขาจะส่งให้ไม่เพียงพอแต่จริงๆแล้วต้องดูด้วยว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
พื้นฐานของเว็บนั้นเนี่ยเช็คได้หรือไม่
อืม ค่ะ
ว่าประวัติศาสตร์คนขายคนนี้เป็นยังไงนะครับอย่างที่ผมทำอยู่ใน
อืม
eBay ทุกวันนี้นะครับ eBay เนี่ยเจอปัญหาอย่างนี้มาเยอะมากในช่วงแรกของบริษัท
ค่ะ
นะครับก็จะมีการว่าอีกคนนึงสั่งซื้ออีกคนนึงไม่ยอมส่งของให้นะครับ
อืม
เพราะอย่างนี้ปั๊บ eBay ก็เลยใช้ระบบว่าให้มีการเช็คประวัติได้ว่าคนที่ขายแต่ละคนเนี่ยมีประวัติศาสตร์อย่างไรบ้าง
ค่ะ อืม
แล้วก็มีเคยขายกี่ราย แล้วคนที่ซื้อชิ้นนั้นๆเนี่ยให้ความเห็นว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
ก็เลยเป็นระบบ feedback ขึ้นมา
อืม
นะครับเจ้าระบบ feedback อันนี้นะอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าทำให้ของใน eBay เนี่ยเป็นที่น่าเชื่อถือนะครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าซื้อของใน eBay เนี่ยโอกาสที่จะโดนโกงเนี่ยเราแทบไม่เจอเลยในนั้นนะครับ
อืมค่ะก็ขึ้นอยู่กับทางด้านของตัวระบบด้วยนะคะของแต่ละเว็บไซต์
ก็ ใช่ครับ เดี๋ยวขอโชว์ให้ดูนิดนึงนะครับว่าใน
ค่ะ ค่ะ
eBay เนี่ยนะครับเราทำงานยังไงนะครับเพราะว่าใน
ค่ะ
eBay เนี่ยนะครับมีเรื่องของ feedback นะครับเวลาเราเข้าไปดูสินค้าใน
อืม
eBay นะครับอย่างทางด้านขวามือนะครับในภาพตรงนี้นะครับอาจจะโดนภาพผมบังอยู่นิดนึงนะครับ <laughs> ตรงวงกลมนะครับตรงวงกลมนะครับจะเป็นคะแนนหรือว่าเป็นความน่าเชื่อถือนะครับของคนขายคนนี้
อ๋อ นี่เขาเขียน Top Rate Seller ด้วย
ใช่นะครับก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอเราคลิกเข้าไปตรงคะแนนปั๊บเนี่ยนะครับจะมาหน้าถัดไปเลยนะครับ eBay ก็จะบอกเลยว่าผู้ขายคนนี้เคยมีลูกค้ามาแล้วถึง 13,000 รายนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะครับ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคะแนนเป็น
อืม
100% บวกนะครับก็คือไม่โดนต่อว่าแต่บางทีถ้าเกิดว่าโดนต่อว่านิดหน่อยปัดเศษไปอย่างอันนี้นะครับ
ค่ะ อืมหยวนๆน่ะ
เดือนที่ผ่านมาครับผม
<chuckles>
ซื้อกันไปเนี่ย
ค่ะ
300 กว่าชิ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีคนบ่นมาแต่บ่นมานี้อาจจะไม่ใช่ว่าไม่ได้ของนะครับ
อืม
ก็คือบ่นมาอาจจะว่ามาช้าหรือผิดสีหรืออะไรก็ตามเพราะอย่างนี้ปั๊บเราเช็คได้แล้วว่าอ๋อคนนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
ไว้ใจได้อย่างนี้เข้าไปซื้อได้ครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับผม
ก็ อันนี้ก็เป็นระบบนะคะที่ทางด้านของเว็บไซต์เขาทำขึ้นมาให้เรามั่นใจได้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเรามันก็อาจจะเป็น
ครับ ครับ
หลายกลเม็ดกลวิธีของทางด้านของมิจฉาชีพนะคะที่
ครับ
ครับ
เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาใหม่เองนะคะคือ
ครับ
ครับ
บางทีเนี่ยทำเพื่อการขายเฟอร์บี้เพียงอย่างเดียวเลยเพราะว่าอาศัยกระแสความนิยมตรงนี้นั่นเองนะคะแต่จริงๆแล้วก็แหมน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่จูงใจด้วยแหละเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าคนไทยนี่ก็มีการซื้อขายเฟอร์บี้เนี่ยติดอันดับโลกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ขอให้ดูภาพนิดหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย report ล่าสุดเลยนะครับก็คือว่าเฟอร์บี้เนี่ยนะครับของไทยเนี่ยอันนี้ครับภาพอันนี้นะครับสังเกตดูนะครับอัปเดตถึงวันที่
ค่ะ โอ้โหมีเป็น
14 กุมภาเลยนะครับปรากฏว่าตอนนี้สีเหลืองตรงนี้ครับไทยแลนด์ครับ
สัดส่วนมาให้
เป็นอันดับ 2 ของโลกครับในการซื้อเฟอร์บี้
ก็รองจากสหรัฐอเมริกาที่เป็นประเทศผู้ผลิตเท่านั้น
รองจากสหรัฐอเมริกา ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
รองลงไปก็จะเป็น UK นะครับก็คือเป็นอังกฤษนะครับเนาะที่เหลือก็ตามมานะครับเรียกว่าเรื่องแบบนี้นี่เมืองไทยไม่แพ้ใครนะครับแล้วข้อมูลอันนี้ชมรมเราเจาะข้อมูลมาให้โดยรายการ
อืม อังกฤษค่ะ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
Global Talk เท่านั้นเลยนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
ครับผม
ก็น่าจะมีมูลค่านี่เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะ
ใช่
ครับ
ว่าคือถึงแม้ว่า ราคานะคะในโลกออนไลน์เนี่ยอาจจะถูกกว่านะคะการค้าขายที่บอกว่ากว่าจะมาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ยนะคะก็เรียกว่ามูลค่ามหาศาลแล้วก็อย่างตัวเลขที่ข่าวได้ออกไปว่า
ครับ ครับ ครับ
ครับ
แหมโกงกันไปนี่ก็หลายสิบล้านเหมือนกันนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้ถามคุณกฤษณะดีกว่าอาจารย์
ครับ ครับ
ครับ
ต๋องขาจริงๆเราก็มีประสบการณ์นะคะในด้านของ
ครับ
e-Commerce นะคะในตลาดแบบนี้มานานเนี่ยเรื่องของ การ ฉ้อโกงในกรณีคล้ายๆกับเฟอร์บี้แบบนี้มันมีบ่อยไหมในโลกธุรกิจในโลกออนไลน์แบบนี้นะคะแล้วก็เราจะต้องย้ำเตือนยังไงบ้างสำหรับผู้ที่อยากจะก้าวเข้ามาทำธุรกิจในโลกออนไลน์
ครับ ครับ ครับผมทั้งคนซื้อคนขายเลยนะครับจริงๆแล้วไอ้เรื่องการโกงเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่การขายของออนไลน์หรอกจริงๆมันมีทุกวงการนะครับแต่นี้เนี่ยออนไลน์เนี่ยมันสามารถทำได้อาจจะทำออนไลน์มันทำง่ายนะครับฉะนั้นไอ้กลเม็ดการโกงมันก็เลยดูง่ายตามไปด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อา ค่ะ ไม่ต้องเห็นหน้าค่าตากันหรอกอืม
ใช่ใช่ครับนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในยุคแรกๆของ e-Commerce เนี่ยอันนี้มันเป็นปัญหาหลักเลยนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าตราบใดก็ตามคนเราไม่สามารถไว้ใจกันได้เนี่ยนะครับเราก็ไม่สามารถซื้อของกันแบบไม่เห็นหน้ากันได้นะครับวิธีการโกงตั้งแต่สมัยยุคเริ่มแรกเลยนะครับมันก็จะมีตั้งแต่โอเคไปลงประกาศขายไว้ละหรือเปิดเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ
อืม ค่ะ
พอมีคนโอนเงินมานะครับเยอะๆ ไปเลยหายไปเลยนะครับนี่ก็คือผมก็ปิดร้านหนีไปเลย
อา ก็คล้ายๆกับ Furby แบบนี้นะคะอาศัยมูลค่าแล้วก็ volume จำนวนเยอะๆ
ใช่นะครับก็คล้ายๆกรณีแบบนี้ครับผม นะครับอันนี้เป็นวิธีพื้นฐานง่ายๆนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็หนเดียวแล้วก็จากกันไปนะครับแล้วก็ต้องไปหากลเม็ดอะไรอย่างอื่นต่อ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีหนึ่งจะอันนี้ผู้ที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยจะต้อง advance ขึ้นมานิดนึงนะครับมีความรู้นิดนึงก็คือเหมือนกับส่งอีเมลปลอมมานะอันนี้ตัวนี้ผมมีตัวอย่างให้อันนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอาเดี๋ยวให้
ในหน้าจอที่ผมเปิดให้ดูนะครับ
ทีมงานขึ้นนะคะ
นะส่งอีเมลปลอมมานะครับคือผมมี
ค่ะ
บัญชีอยู่ใน Amazon อันนี้ไม่ได้หมายความว่า
ค่ะ
Amazon เขาไม่ดีนะครับเนื่องจากมิจฉาชีพเขาไปลอกเลียนหน้าเว็บของ
อืมๆ
Amazon มาเองนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ส่งอีเมลมาถึงผมบอกว่าเนี่ยคุณกฤษณะคุณไปซื้อของไว้ นะครับเขาก็แจ้งว่าผมมีได้ไปซื้อหนังสือไว้เนี่ยมูลค่า
อืม
95 เหรียญ
ค่ะ
นะครับ login เข้าไปดูระบบของคุณนิดนึงว่าออเดอร์ถูกต้องไหมยังไง
อืม
confirm ออเดอร์นิดนึงนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าดูเผินๆแล้วเอ้ยเราก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับตรงนี้ยังไม่เสียหายอะไรครับตราบ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อใดก็ตามที่ผมยังไม่ได้ล็อกอินเข้าไป
อืม
นะครับถ้าผมเผลอล็อกอินเข้าไปโดยการเนี่ยนะเขาก็จะมีให้คลิกนะฮะ your account นะครับ
อา
ซึ่งถ้าเราเห็นเอ้ยมัน Amazon นี่นะครับโลโก้ข้อมูลอะไรเหมือนคล้ายๆกับที่เราเคยได้เลยนะครับปกติผมก็จะได้เมลอย่างเงี้ยทุกครั้งที่ผมสั่งซื้อของ
เคยได้รับอืม ค่ะ
นะครับถ้าเราเผลอคลิกตรงนี้เข้าไปนะครับเขาก็จะมีหน้าเว็บหลอกที่เหมือน Amazon อีก
เข้าระบบเขาเลย ค่ะ อา
นะครับแล้วให้เรากรอก username password ไปนะฮะตรงนั้นนี่เขาได้
ค่ะ
username password เราไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเพราะว่าพอเราไปสมัครกับอเมซอนนี่เราจะคีย์อะไรต่างๆซื้อของมันก็มีข้อมูลบัตรเครดิตของเราอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องถูกต้องครับอยู่ในเรียบร้อยเขาก็จะเอาไป
อ๋อ ค่ะ
สามารถเอาไปทำธุรกรรมไปทำธุรกิจอย่างอื่นต่อได้อีกนะครับซึ่งเนี่ย
ค่ะอันนี้ Advance ขึ้นมาหน่อยต้องระวัง
ใช่อันนี้ advance ต้องระวังนะครับ
ให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
แล้วปัญหานี้จะระวังยังไงเพราะหน้าจอมันมาเหมือนเป๊ะเลยอย่างเงี้ยนะครับวิธีการก็คือหลักๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับอีเมลลักษณะนี้เขาจะไม่มีการให้เราคลิก
ค่ะ
ล็อกอินจากหน้าจอของอีเมล
อืม
เราต้องกลับไปเข้าเว็บ Amazon เองแล้วล็อกอินเองด้วยตัวเราเองนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าตรงนี้ความเสียหายมันเยอะมากขึ้นถ้าไม่ใช่แค่ซื้อของ
ค่ะค่ะ
Amazon แต่เป็นธนาคารออนไลน์เป็น e-banking ทั้งหลาย
ค่ะ
นะครับฉะนั้นต้องระวังให้ดีเลยถ้าส่งมาบอกว่านะครับมีอีเมลมาจากธนาคารบอกว่า Account ของคุณมีปัญหาให้ล็อกอินเข้าไปอย่าล็อกอินผ่านทางอีเมลนะครับให้เข้าไปที่เว็บนั้นเองไปล็อกอินเองหรือไม่ก็ติดต่อธนาคารนั้นโดยตรง
อืม อืมค่ะ ค่ะ อา
นะครับอันนี้ก็จะช่วยลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นจากการที่เราถูกขโมย
ค่ะ
username และ password ไปได้อย่างมาก
ค่ะ อ๋อก็
ครับเสริม
ครับผม
คล้ายๆกับ
คุณกฤษณะ
ค่ะ
ครับ
นิดหนึ่งครับขอภาพเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือว่า เราสามารถสังเกตได้ถ้าสมมุติว่าเรามีความคุ้นเคยอยู่กับวงการนี้
อืม
ครับ
อย่างเช่นอีเมลใช่ไหมครับอาจารย์ก
ค่ะ
ใช่ครับ
ฤษณะครับอย่างเช่นอีเมลครับ
ครับผมอันนี้สิ่งที่ผมรู้เลยว่าอันนี้เป็นเมลปลอมนะ
ฮะ
ค่ะ
ครับก็คือบังเอิญผมไปสังเกตอีเมลที่ ผมดูเนี่ยครับที่เขาแสดงให้ดูเนี่ยมันเป็นกฤษณะ Advice Thailand ซึ่งจริงๆแล้วผมใช้อีเมลอีกอันหนึ่งในการเปิดบัญชีกับ Amazon นะผมก็เลยรู้ว่าอันนี้น่าจะเป็นของปลอมแน่นอน
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ประกอบกับนะครับไอ้เจ้า billing address แล้วก็ข้อมูลที่สั่งซื้อเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้สั่งซื้อจริง
ครับ
อืม
ๆนะครับนั้นแต่ด้วยความที่เป็นอย่างเงี้ยคนโดยทั่วไปก็จะตกใจว่าเฮ้ยมีใครเอาอะไรไปสั่งซื้อ
ค่ะ ใช
ครับ
่
แล้วก็เผลอล็อกอินผ่านทางอีเมล
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละฮะทีเนี้ย
อืม
ครับ
ความเสียหายจะเกิดขึ้นหลังจากนี้แหละนะครับ
ครับครับ
อืมค่ะ
ครับผม
เสริมอีกนิดหนึ่งครับว่า
ค่ะ
ครับ
จริงๆเว็บใหญ่ๆพวกนี้เขามีระบบป้องกันอีกชั้นหนึ่งก็คือว่า
ใช่
เราสามารถส่งเมลนี้กลับไปให้บริษัทเขาได้
ครับ
อืม
forward mail กลับไปให้บริษัทเขา
ครับ
ค่ะ
นะครับอย่าง eBay ที่ผมทำอยู่เนี่ยก็จะให้ส่งไปที่ spoof@ebay.com
ครับ
พอส่งไปปั๊บเนี่ยไม่กี่นาทีครับทีมงานของ
อืม
eBay ก็จะตอบกลับมาเลยครับว่าอีเมลอันนี้จริงหรือปลอม
ค่ะ
ใช่
อ๋อ
นะครับ
ครับผม
ค่ะ
ก็สามารถทำได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีความรู้พอเราไม่โดนหลอกครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ครับ
ครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของอีเมลนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือแหล่งที่เราจะไปซื้อของนะครับเราจะไปซื้อของได้ยังไงได้ปลอดภัยสบายใจ
อืม
นะครับก็อย่างเดี๋ยวนี้นะครับอย่างเว็บไซต์ทั่วๆไปนะครับเว็บไซต์ทั่วๆไป เราจะดูได้ไงว่าเว็บไซต์พวกนี้เนี่ยนะครับมีความน่าเชื่อถือหรือว่าสามารถเข้าไปซื้อของในอันนี้พูดถึงถ้าเว็บไทยก่อนนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างเว็บไซต์ของ
ค่ะ
Wise Thailand เองนะครับ
ค่ะ
หน่วยในเว็บไซต์ของในประเทศไทยเนี่ยก็หน่วยงานของรัฐบาล ก็มีการ ให้มาลงทะเบียนไว้นะครับนะฮะก็อย่างนี้ฮะที่หน่วยงานของรัฐบาลเขา
อืม เหมือนจดทะเบียนการค้าต่างๆอืม
ใช่จด ใช่ครับจะเป็นการจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์
อา
นะครับเขาก็เปิดให้เว็บไซต์ต่างๆใครจะเปิดเว็บไซต์ที่ขายสินค้านะไม่ว่าจะชำระเงินออนไลน์หรือไม่ออนไลน์ก็แล้วแต่เนี่ยต้องไปลงทะเบียน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับฉะนั้นเวลาที่เข้าไปจะซื้อของในเว็บไซต์สังเกตนิดนึงครับว่ามีไอ้สัญลักษณ์ตรงนี้ไหมนะครับพอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นข้อมูลของเว็บไซต์อันนั้นโดยละเอียดเลยนะครับว่าใครเป็นเจ้าของนะครับเปิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับชื่อที่อยู่เป็นยังไงเบอร์โทรศัพท์เป็นอะไร
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
อืม
นะครับลองตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ว่ามีอยู่จริงหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับถ้ามีอยู่จริงแล้วเนี่ยแล้วเปิดมานานแล้วอันนี้ความน่าเชื่อถือก็มี
อันนี้กรณีที่เขาบอกเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาเป็นของตัวเองโดยเฉพาะ
เพิ่มมากยิ่งขึ้น ใช่ครับ
ครับ
คือไม่ได้ไปอาศัยตัวเว็บนะคะหรือว่าตลาดกลางอื่นๆใช่
ใช่ครับ เว็บของ ตลาดอื่นใช่ครับถูกต้องนะ
ครับ
ไหมคะอืม
ครับฉะนั้นถ้าตอนนี้ผู้ประกอบการท่านไหนที่สนใจอยากจะมีเว็บไซต์ของตัวเองอย่าลืมไปลงทะเบียนกับ
ค่ะ อืม
ทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับเราก็จะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเว็บไซต์ของเราเองด้วย
อา ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับครับผม
ค่ะก็เป็น3ข้อสังเกตนะคะที่
ครับ
อาจจะ ได้รับนะคะจากเรื่องของการค้าขายบนโลกออนไลน์นะคะก็เรียกได้ว่านานๆมันจะได้เห็นทีแหละแต่ว่ามันมีกระแสตรงนี้เข้ามาพอดีเลยดูเหมือนว่าโอ้โหเป็นข้อมูลที่ใหญ่มากๆนะคะเพราะว่าตัวเลขเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามาดูนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ย้อนไปเมื่อปี 2555 ที่เป็นข้อมูลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเกี่ยวกับเรื่องของการโจรกรรมนะคะทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆคดีฉ้อโกงที่เกิดขึ้นทางการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์แบบนี้เนี่ยนะคะก็เห็นว่าจะมีเรื่องของการ
ครับ ครับ
หลอกโอนเงินบ้างก็มีนะคะเหมือนคล้ายๆกับเฟอร์บี้เหมือนกันนะคะแล้วมันจะมีประเด็นอื่นๆอีกไหมคะที่ต้องระมัดระวังเอาไว้
ใช่ครับก็จะคล้ายๆที่กรณีที่เรายกตัวอย่างไปตอนแรกครับ ครับผม ครับก็ส่วนโทษฮะก็ส่วนหนึ่งจากที่เรา
ค่ะ
หลอกโอนเงินนะครับหรือว่าที่เป็นอีเมลมาหลอกให้ลง
ค่ะ ค่ะ อืม
username password นะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วมันมีหลักๆเนี่ยก็คือรูปแบบก็จะประมาณนี้คือขอให้ได้เงินมาก่อนแล้วเราก็ไม่ส่งเขาลูกค้าแล้วก็หนีไปนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าดูเว็บ
อา ค่ะ
e-commerce ดังๆเนี่ยเขาตระหนักถึงปัญหานี้ดีอย่าง eBay ที่อาจารย์โจยกตัวอย่างให้ดูหรืออย่างเว็บดังๆในประเทศไทย
ค่ะ อืม
นะครับในประเทศไทยที่เป็นเว็บค้าขายซึ่งเรารู้จักกันดีนะครับอย่างเช่นอันนี้ในหน้าจอผมยกตัวอย่างนิดนึงนะครับอย่างเว็บของ
ค่ะ
สบายนะครับก็เป็นเว็บ
ค่ะ
e-commerce เหมือนกันเขารับรูดบัตรผ่านทางรับรูดบัตรชำระเงินผ่านทางบัตรเครดิตได้เลยผ่านทางหน้าเว็บไซต์
ค่ะอืม
นะครับตรงนี้เราก็จะมีสัญลักษณ์ให้สังเกตอีกนะครับสังเกตว่าอันนี้
อานี่กรอบแดงๆด้านล่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับอันนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ที่เขาต้องไปลงทะเบียนกับหน่วยงานที่รับรองว่าเว็บนี้นะครับถ้าเราเอาบัตรเครดิตไปรูดแล้วเนี่ยปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับข้อมูลบัตรเครดิตไม่ได้ถูกเก็บอยู่ที่เว็บไซต์นั้นจะถูกเก็บอยู่
ครับ
อืม
ที่ ธนาคารหรือว่าหน่วยงานกลางที่รับผิดชอบนะครับหรือ
ครับ
ค่ะ
อย่างเว็บอันนี้ก็เป็นเว็บดังอีกเว็บหนึ่งที่เรารู้จักกันดี
อืม
ครับ
คือตลาด .com นะครับเขามี
ค่ะ
มาตรการคือ buyer protection นะครับ
อืม
ซื้อทุกชิ้นได้ของชัวร์ 100%นะครับอันนี้ก็
ค่ะ
เหมือน eBay เหมือนกัน
เป็นการสร้างใช่ก็จะคล้ายๆ
คล้ายๆกับ eBay
eBay
ครับ
นะครับแต่ eBay จะมี
อืม
advanced กว่านั้นซึ่งเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์โจ
ค่ะ
ครับ
แนะนำว่า
ค่ะ
eBay เนี่ยเว็บไซต์ e-commerce อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยเขามีวิธีการการันตีความน่าเชื่อถือให้กับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายยังไง
อืม
ใช่ครับ
อืมค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นประเด็นเนี่ยอย่างที่คุณกฤษณะได้เล่าไปอะนะคะว่า
ครับ
หลอกโอนเงินก็คือเป็นประเด็นหลักๆเลยคืออยากให้ได้เงินมานั่นแหละด้วยกรรมวิธีไหนก็ตามแต่นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ข้อมูลที่รายงานออกมาก็คือสั่งซื้อไปแล้ว
ครับ
ไม่ได้รับของนะคะหรือว่าอาจจะมีการเปิดเว็บไซต์หลอกๆขึ้นมาแล้วก็ปิดเว็บหนีไปเหมือนกันบอกว่าปีที่แล้วนี่แต่ละเคสเนี่ยนะคะ
ไม่ได้ของครับ ครับผม ปิดหนีเลยใช่ครับ ครับ
40-50 คดีขึ้นไปด้วยเหมือน
ครับผม
อืม
กันโดย
ครับ
ครับ
เฉลี่ยเยอะเลยทีเดียว
ใช่ครับ อ่า
ครับ
นะคะแต่ว่าแน่นอนล่ะค่ะอย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้ามองในภาพรวมของอุตสาหกรรมการซื้อขายออนไลน์นี่มันเยอะมากมายมหาศาลมากกว่านั้นอยู่แล้วก็
ครับ ครับ ใช่
ใช่ครับ
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่อาจจะไม่ได้มากนักแต่เราก็ไม่อยากให้
ใช่
หลายๆคนเป็นผู้เสียหายนะคะ
ครับ
อาจารย์โจค่ะมีอะไรเสริมดีนะคะจากอุทาหรณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ ครับจากตรงเหตุการณ์อันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวไทยน่าจะเรียนรู้มากขึ้นว่า
ค่ะ อืม
เวลาเราจะขายของในหรือว่าจะซื้อของในเว็บไหนก็ตามนะครับต้องดูระบบของเว็บด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเห็นว่าสวยหรือว่าอยากได้อยู่พอดีก็ซื้อเข้าไปเลย
ค่ะ อืม ค่ะเห็นว่าถูกด้วยรี่บคลิกเข้าไปค่ะ
นะครับอันนั้นอาจจะเป็นเหยื อได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีแพลตฟอร์มที่ดีอย่างตลาด .com มีตลาด Buyer Protection ใช่ไหมครับหรือว่า
ค่ะ
eBay มี eBay Buyer Protection นะครับ eBay ยังมีเรื่องของ
ค่ะ
PayPal ด้วย
อืม
นะครับถ้าเกิดว่าปิดร้านหนีไปปั๊บแจ้ง PayPal ปั๊บ PayPal ไปเคลมประกันให้เลย
ครับ
ค่ะ
นะครับก็สามารถเอาเงินกลับคืนได้แม้แต่ผู้ขายเนี่ยหายตัวไปแล้วก็ตามเขายังไปเคลมประกันให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ควรระวังว่าเว็บที่คุณไปเล่นต้องเป็นเว็บที่มีตัวตนแล้วก็เป็นเว็บที่มีความมั่นคงมีระบบการป้องกันลูกค้าอย่างดีด้วย
อืม อืมค่ะ ค่ะ อืม
ครับผม
ครับผม
ค่ะไม่ให้เงินต้นศูนย์ <chuckles> อย่างนี้ถ้าไม่ได้รับของนะ
อ่า ใช่ครับถูกต้อง ครับแล้วถ้าอย่าง
ครับ
อา
ไรท่านบอกว่าเอ๊ะแล้วอย่างเฟอร์บี้หลักๆซื้อขายกันใน Facebook ถูกไหมครับแล้ว Facebook ดูยังไง
ค่ะค่ะ อา
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าต้องดู Facebook เขาไม่ใช่แพลตฟอร์มที่ไว้ซื้อขายเป็นหลัก
ๆค่ะ
ถูกต้อง
อันนี้เราก็ต้องไปดูว่าคนขายคนนี้เขาเคยมีใครมาซื้อหรือยังแล้วเขาเขียนคอมเมนต์กันว่ายังไงบ้างมีติชมอะไรกันมากน้อยแค่ไหน
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วเราก็ต้องดูตรงนี้เป็นส่วนประกอบนะครับแต่
ครับ
อืม
แน่นอนอย่างเว็บ
ครับ
eBay เนี่ยเขาเป็นเว็บที่สร้างขึ้นมาเพื่อการค้าขายโดยเฉพาะนะครับอย่างที่อาจารย์
ค่ะ
ครับ
โจเล่าแม้กระทั่งเราจ่ายเงินไปแล้วคนขายหนีไปแล้ว
อืม อืม
เรายังสามารถขอเงินคืนได้
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเขา
อืม
eBay กับ PayPal เป็นคนรับประกันให้เองเลยล่ะนะครับคุณก็ได้
ค่ะ
ใช่
ตังค์คืนเงินนะ
ค่ะ
ใช่
ครับ
ก็แสดงว่าประเด็นแรกๆเลยก็ต้องดูความน่าเชื่อถือของตัวตลาด
แล้วก็ ครับ ถูกต้อง
ครับ
กลางใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
คะที่
ใช่ครับ
เราจะต้องไป หาผู้ขายต่างๆ หรือว่าหน้าร้านต่างๆ ก็อย่างมีeBay
ใช่ครับ
ใช่ไหมที่เป็นระดับโลกที่เราคุยกันอยู่แบบนี้แล้วก็ถ้าเป็นของเมืองไทยก็อย่างเมื่อสักครู่เป็นตัวอย่างตลาด
ครับผม ครับผม
.com ต่างๆ
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ถ้าเรามองว่ามันคือวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนนะครับมันมีความเสียหายเกิดขึ้นแต่ถ้าเทียบกับภาพรวมที่อาจารย์โจยกตัวอย่าง
อืม
ครับ
ค่ะ
ประเทศไทยก็มีความต้องการซื้อเฟอร์บี้เป็นอันดับ2ของโลกนะครับ
อืม
ครับ
นึกดูว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นที่เราดูจากข่าวเนี่ย10 ล้านนะครับแต่
ค่ะค่ะ
ครับ
ลองดูว่าไอ้ตัวเลขที่เราไม่รู้ว่าเขาซื้อขายกันเท่าไหร่แบบสุจริตเนี่ย
ครับ
อืม
มันอีกเป็นมหาศาลเลยนะครับแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ในวิกฤตตรงนี้โอกาสคืออะไรโอกาสก็คือใครก็ตามที่ขายของและมีความน่าเชื่อถือดีอยู่ตอนนี้นะฮะผมเชื่อเลยว่าตอนนี้กำลังซื้อทั้งหลายจะแห่ไปหาเขาเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับคนที่มีความน่าเชื่อถือดีอยู่แล้วนะรับรองขายดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
ใช่ครับ
ครับผม
ครับเสริมนิดนึงครับตอนนี้หลายท่านก็บอกว่าอยากซื้อเฟอร์บี้ผ่าน
ครับ
eBay แล้วแหละ
เราตรวจสอบได้ไหมคะว่ากระแสความนิยมตอนนี้เนี่ยราคาไปถึงไหนแล้ว
นะครับ อ่า ใช่ ครับตอนนี้ราคามาแล้วครับ30 วันที่ผ่านมามีการทำ
ค่ะ ค่ะ
average ออกมาด้วย
อ๋อ
นะครับขอดูภาพนิดหนึ่งนะครับนะ
ค่ะ
ตอนนี้ average price เนี่ยก็อยู่ที่เรียกว่า 6-7 พัน 1,500 1,600 บาท 1,500 บาท 1,600 บาท
Average price ช่องแรกสีแดงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผมแล้วก็
อันนี้ใน eBay นะครับ
อา
ใน eBay
ค่ะ
ขายกันใน eBay
อย่าลืมนะครับผู้ซื้อต้องชำระค่าขนส่งด้วยนะ
ค่ะ อ
ใช่
ครับก็ต้องรวมไปด้วยอีก10 กว่าเหรียญนะครับและแต่ราคาจริงๆแล้ว
ืม ค่ะ
ในตอนเริ่มเลยที่เริ่มประมูลเลยนะครับก็
ค่ะ
ครับ
อยู่ที่แค่ประมาณสัก1,000 บาทเองนะครับก็มีคนประมูลแข่งกันเข้าไปนะครับก็อาจจะขึ้นไปสูงขึ้นได้นะครับต
1,100 ค่ะ ค่ะ
อนนี้ราคาเป็นอย่างนี้แล้วก็อีกอันนึงที่หลายคนบอกมาบอกว่าคลิกเข้าไปซื้อแล้วแต่ปรากฏว่าไม่ขายคนไทย
อ๋อไม่ส่งอย่างเงี้ยเหรอคะ
นะครับ มีบางเจ้าครับที่ไม่ส่งคนไทย
ค่ะ
ตอนนี้ปรากฏว่าเจ้าไหนที่ส่งคนไทยตอนนี้เท่าที่เราสำรวจดูคือขายเกลี้ยงทุกชิ้นเลย
ครับ
โอ้โฮ
นะครับ
ค่ะ
ก็เลยมีการใช้เทคนิคกันต่อมานะครับมีการใช้เทคนิคกันต่อมานะครับบอกว่า
เนี่ยเจ้า Furby ตัวนี้อะนะคะ <chuckles>
อาจารย์ครับถ้าเกิดว่าผมอยากจะซื้อเฟอร์บี้เนี่ยนะครับผมจะเขียนเข้าไป ขอซื้อได้ไหมครับโดยที่บางเจ้าอาจจะไม่ส่งคนไทยเขียนเข้าไปติดต่อได้ครับเราใช้วิธีนี้กันเป็นวิธีที่เราเรียกว่าเจาะลึกเข้าไปเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะเข้าไปถึงตัวผู้ขายเลย
ครับก็คือ ขอดูหน้าจอนิดนึงนะครับอย่างตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณเห็นใครขายเฟอร์บี้อยู่แล้วคนนั้นไม่ขายประเทศไทยนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
เราคลิกเข้าไปตรงคะแนนของเขาตรงนี้นะครับหลังชื่อ
ค่ะ
username เขาเราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับคลิกเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไป contact เขาแล้วบอกว่าขอซื้อขอให้ส่งประเทศไทยแล้วก็นะครับแล้วตรงข้างขวานะครับพอคลิกเข้าไปจะสังเกตว่า
ให้ส่งมายังประเทศไทยค่ะ
contact member ตรงนี้
อ๋อค่ะ
นะครับ พอตรงนี้เราสามารถที่จะเขียนเข้าไปขอเขานะครับบอกว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมไหม
อืม
นะครับถ้าเกิดว่า มีเนี่ยเท่าไหร่นะครับขอให้ช่วยส่งหน่อยเท่าที่เราลองทำมา
ค่ะ
work ครับ
อืม
work เขาเขียนกลับมาอย่างดีเลยบอกว่าส่งแต่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะบางคน 5 เหรียญบางคน10
อืม
เหรียญ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไปซื้อได้
แต่ถ้าบางคนคือส่งก็ต้องเขียนไว้แล้วว่ามีค่าขนส่งเท่าไร
ใช่
ใช่ไหม
นี่คือ
ครับ
คะ
การตกลงกับผู้ขาย
อืม
อา
นะครับ
ค่ะ
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยอย่างที่อาจารย์โจยกให้ตัวอย่างให้ดูตะกี้ตอนนี้กระแสเฟอร์บี้มาแรงไม่ใช่แค่ในประเทศไทย
ครับ อา ครับ
ค่ะ
นะครับอเมริกาก็ซื้อเยอะ
อ
และตรงนี้จริงๆ
อืม
า
แล้วมันสร้างโอกาสให้กับผู้ค้าในประเทศไทยด้วยนะครับ
อา
ค่ะ
อย่างตัวอย่างที่อาจารย์โจให้เห็นตะกี้เนี่ยเป็นชุดแต่งตัวของเฟอร์บี้
อา
อ๋อใช่
อืม
ชุดแต่งตัวเนี่ย
พอมีตุ๊กตาเป็น
อืม
ใช่
ตัวๆมาแล้วเนี่ย
ครับ
มันไม่จบเท่านั้นนะคะมันต้องมี accessory เสริมด้วย
ใช่ใช่ครับ มันมี accessory ด้วย accessory เป็นอะไรนะครับเช่นงานถักโครเชต์
ค่ะ อ
ครับ
นะครับงานประดับคริสตัล
า
ครับ
ซึ่งงานฝีมือพวกนี้คนไทยเราเก่งอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
คนไทยไม่ได้ผลิตเฟอร์บี้ก็จริงแต่เรา
ค่ะ
ครับ
สามารถผลิต accessory ของเฟอร์บี้เอากลับ
มีตุ้มหู
ครับ
ไปขาย
มีแว่น
ใช่
ถูกต้องครับ
ของเขานะคะ
ครับ
ถูกต้องตอนนี้มีคนทำแล้วด้วย
มีขนตาติดไว้
ใช
นะครับมี่ใน Facebook มีคนขาย
อา
accessory เฟอร์บี้กันแล้วด้วย
ขายดีมากขอ
ค่ะ
ครับผม
ภาพเลยนะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับเฟอร์บี้เนี่ยนะครับเฉพาะเสื้อผ้าอย่างเดียวเนี่ยขายดีมาก
ครับ
ค่ะ
อย่างดูอันนี้สดเลยนะครับตอนนี้
ครับ
ก็อยู่ที่ เรียกว่าพันกว่าบาทแล้วนะครับสำหรับเสื้อผ้าชุดนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับคนประมูลเข้าไปถึง11ลายแล้วนะครับแล้วราคายังไม่จบ
ค่ะอันนี้คือเฉพาะเสื้อผ้านะคะ
เฉพาะเสื้อผ้าอย่างเดียวครับ
ใช่ครับเสื้อผ้าครับตุ๊กตาไม่เกี่ยว
โอ้โฮก็ราคาเป็นพันแล้วเหมือน
พันกว่าบาทแล้วนะครับ
ครับ
กันเออ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเอาชุดสวยๆของเฟอร์บี้ที่เป็นซีรีส์เลยนะครับขาย
ค่ะ
ครับ
เป็นชุดเป็นซีรีส์ว่า5ตัว10ตัวเนี่ยขายดีกว่านี้อีก
ครับ ครับ
นะครับแล้วราคาขึ้นสูงด้วย
ครับ
นะครับตรงนี้ก็
ค่ะ
นะ
ถือว่าน่าสนใจ
ถึงเราไม่ได้ผลิตเฟอร์บี้เองเรายังสามารถทำเงินจากกระแสตรงนี้ได้ด้วย
ครับ
อานะคะก็ต้องตามกระแสแต่ว่าทีนี้ต้องมีสติมากขึ้นแล้วนะคะคือต้องไปหาแหล่งที่ไว้ใจได้นะคะกว่าที่เรานี่จะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ซื้อขายกันนี่ส่งเงินไปเราก็อยากจะได้รับของมานะคะ
ถูกต้อง
ใช่ครับ
เป็นแบบนี้นะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่า
ครับ
คำนึงนะคะถึงตลาดกลางที่มีความน่าเชื่อถือได้นะคะ
ครับ
ครับ
ผู้ขาย
ครับ
ต่างๆที่บอกว่ามี feedback ที่ดีนะคะส่งของถึงเราแน่นอน
ครับ ครับ ครับ
เงินโอนไปแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าไม่ได้รับของก็ต้องมีระบบนะคะการันตีนะคะอย่าง eBay เองก็มีเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่า เป็นกระแส นะคะในตอนนี้ที่นำมาเสนอให้นะคะว่า
ใช่ครับ
มันก็ยังมีโอกาสอีกนะใน
ถูกต้อง
ครับ
ครับ
ท่ามกลางที่บางคนบอกว่า มันก็กลัวโดนหลอกอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ยังมีช่องทางอีกเยอะแยะมากมายเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ถูกต้องครับ
นะคะ
ครับ
ละค่ะเอาเป็นว่าเรามาพูดคุยกันนะคะอย่างที่เกริ่นกันไปเมื่อต้นรายการนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการอบรมกันบ้างดีกว่านะคะ
ครับ ครับ
ครับ
หลายๆคนเริ่มจะมองเห็นช่องทางอาจจะเปิดร้านขาย accessory Furby ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้ายังไม่มีความรู้อะไร
นะครับ ครับ
คอร์สอบรมนะคะแน่นอนแหละเราจัดเป็นประจำทุกๆเสาร์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่เกริ่นไว้ว่ามันจัดที่กรุงเทพมหานครนะถ้าคนที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างนี้ล่ะคะทำยังไงคะอาจารย์ตอง
ครับ ครับผมก็นี่นะครับเดี๋ยวผมขอให้ดูภาพนี้ก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็เล่าความเป็นมาเป็นไปนะครับเราจริงเราจัดทุกวันเสาร์อยู่แล้วนะครับเร็วสุดรอบหน้านี้เราก็จะมีจัดอีกนะครับก็คือวันเสาร์ที่
ครับ
23 กุมภา จากที่เดิมนะครับ
ค่ะ
ครับ
เวลาเดิม 3รอบเหมือนเดิมนะครับแต่หลังจากในภาพนะครับตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ก่อนออกรายการแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็จะมีบางรอบที่คนล้นออกมานอกห้องนะครับทีนี้พอ่
ใช
<chuckles>
เรามาออกทางในรายการนี้นะครับ
ครับ
ก็มีผู้สนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเข้าไปศึกษาeBay
ค่ะ
มันคืออะไรเหรอมันมีช่องทางอะไรบ้าง
ครับ
นะครับมันทำเงินกันได้ยังไง
อืม ค่ะ
นะครับทำไมจึงโอนเงินซื้อขายกันได้นะครับตรงนี้มีผู้สนใจมากขึ้นก็ทำให้จากนานๆทีเราจะมีคนล้นนะครับตอนนี้เราล้น
ครับ
<laughs> กันเกือบจะทุกสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยนะครับว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วใน Facebook เราก็มีคนถามแล้วต่างจังหวัดล่ะ
ครับ
นะครับต่างจังหวัดมีไหมนะครับจะเชียงใหม่ทุกจังหวัดเลยนะครับเราก็เลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้อินเทอร์เน็ตมันก็แรงแล้วนะครับเราจากตรงนี้เราก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นเรามาจัดออนไลน์ซะเลย
ครับ อืม ครับ
นะครับก็เลยเกิดเป็นแคมเปญโปรเจกต์ของไอ้เจ้าตัว
ค่ะ
eBay Delivery
ครับ
ค่ะ
ครับผมนะฮะก็ Delivery นี้ระบบเป็นยังไงนะครับก็คือ ในภาพนี้นะครับก็จะด้านบนนี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศของงานอบรมปกติที่จัดทุกเสาร์
ครับ
ค่ะ
นะครับท่านที่สะดวกเดินทางมาอยากได้บรรยากาศสดๆก็เดินทางมาฟังที่ห้องอบรมของเราได้เลย
ครับ
นะครับแล้วเราก็จะถ่ายทอดบรรยากาศตรงนี้ครับนะครับทั้งหน้าจอของอาจารย์นะครับแล้วก็บรรยากาศในห้องอบรม
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับออกไปยังอินเทอร์เน็ตนะครับและท่านไหนที่สนใจนะครับก็มาลงทะเบียนกับเรานะครับแล้ว
อืม
ครับ
ท่านจะได้ username password ในการที่จะล็อกอินเข้ามาร่วมงานผ่าน ออนไลน์ผ่านระบบออนไลน์นะครับผ่านระบบ
ค่ะ
ครับ
eBay Delivery อันนี้นะครับท่านจะอยู่ที่บ้านนะครับนอนดูอยู่ที่บ้านนะครับเป็น
อืม
คุณลุงเกษียณและอยากรู้ eBay มันคืออะไร
อา
Early มา
ค่ะ
นะครับ
แล้วอยากทำอะไรสัก
ครับผม
ค่ะ
อย่างหนึ่งอย่างนั้นก็ได้
ครับผม นะครับ
ครับ
แล้วก็หรือเป็นน้องๆที่นั่งทำงานอยู่ก็สามารถดูได้นะครับในคอร์ส3ชั่วโมงของเราเนี่ยถึงแม้ไม่มีพื้นฐานก็เข้ามาฟังได้นะครับเรา
ค่ะ
ครับ
อืม
ยังไม่ได้เจาะลึกแล้วว่า1 2 3 4คุณจะต้องทำอะไรนะครับแต่เราจะให้เห็นภาพรวมกับให้เห็นโอกาสว่าใน
ค่ะ
eBay หรือในโลกออนไลน์ e-commerce เนี่ยนะครับมันทำแบบนี้ได้ด้วย
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับมันทำได้ถึงขนาดว่าขายของโดยเราไม่ต้องมีสต็อกเองเราไม่ต้องส่งเองก็สามารถทำได้นะครับ
ใช่
ค่ะ
ด้วยระบบที่ความน่าเชื่อถือของ eBay ที่มีเราอาศัยตรงนี้ทำให้เราสามารถทำแบบนั้นได้
ครับผม
ครับ
อืมค่ะ
ครับผม
ก็ ไปลงทะเบียนก่อนนะคะถึงจะได้ตัว
ครับผม
ล็อกอินนะคะเข้าไปเข้าสู่ระบบได้ง่ายๆเลย
ใช่ครับ ครับ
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 นะคะแต่ว่าเห็นว่าก็ ไปสอบถามวิธีการ set up อะไรต่างๆด้วยก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็จะมี
ได้ครับ
ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ของเราก็จะสอบถามว่า
อืม
จะเป็นมาร่วมอบรมที่ห้องอบรมของเรานะครับชมบรรยากาศสดๆหรือจะผ่านทางระบบออนไลน์
ค่ะ ค่ะ ก็จะเริ่มได้ในวันที่
ครับ
23 กุมภาพันธ์นี้เลยหรือเปล่า
ใช่ครับใช่
ครับ
ค่ะ
ครับนะฮะ
อ๋อนะคะก็3รอบด้วยกันนะคะที่มีรายละเอียดขึ้นนะคะบนหน้าจอแต่ว่าคนที่บอกว่าสะดวกที่จะเดินทางไปอยากได้บรรยากาศสดๆ
ครับ
ครับ
สำรองที่นั่งกันไว้ก่อนดีกว่านะคะตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะหรือว่าเว็บไซต์
ครับผม ครับ
wisethailand.com นะคะก็เข้าไปดูรายละเอียดต่างๆกันได้นะคะ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นการอบรมฟรีนะคะที่คนที่ค่อนข้างจะหนาแน่นเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวลองดูนะคะว่าเรื่องของการdelivery เสิร์ฟถึงบ้านแบบนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
ถ้ามีคำถามนะคะอยากจะถาม
ครับ
อย่างนี้ทำยังไงคะ
การมีคำถามจะถามเนี่ยคือท่านที่ดูด้วยผ่านระบบออนไลน์แน่นอนระบบเราจะมีระบบ
ค่ะ
support ให้สามารถพิมพ์คำถามมาได้
อ๋อเหมือนแชทออนไลน์ถาม
อาจจะไม่
ครับ
ออนไลน์
ได้แชทตอบเดี๋ยวนั้นเพราะว่าพอจบงานปุ๊บนี่อาจารย์ก็จะไปตอบ
ค่ะ อ๋อค่ะ
สดๆ กับบรรยากาศ
ครับ
ค่ะ
ของคนที่มาร่วมสัมมนาที่ห้อง
ครับ
ค่ะ
อบรม
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะมีเจ้าที่ตอบคำถามไปทีละคำถาม
อืมค่ะ
ครับ
แต่ว่าในระหว่างการอบรมเรายังไม่ได้ให้ถามเลยเพราะว่าโอ้จากทุกประเทศนะครับเพราะว่าอาจารย์ก็จะเนื้อหาเราก็ค่อนข้างแน่นละ3
ครับ
ชั่วโมงเนี่ย
ใช่ครับ
นะครับก็สามารถถามได้ตอนหลังงานนะครับและถ้าท่านไหนที่สนใจจริงๆเนี่ยนะครับคิด
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ว่าเอาละ eBay มันสร้างมาเพื่อฉันเลยเนี่ยนะครับเราอยากจะ
ครับ
อืม
ทำแล้วล่ะ
ครับ
ช่องทางแล้ว
ครับ
ก็ค่อยสมัครเรียนเรามีคอร์สแบบที่เป็น intensive
ครับ
ค่ะ
อันนี้เราสามารถให้ตอบถามกันได้ support กันได้นานเลย
เห็นว่า Exclusive ด้วยเหมือนกัน
ใช
ถูกต้อง
นะคะ
่
ใช่ครับ
ถามอาจารย์ได้โดยตรง
อันนั้นอัน ใช่ครับอันนั้น
ครับผม
ค่ะ
เนี่ยเรียกว่าเรียนแบบลึกเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนั้นมีค่าใช้จ่าย
อันนั้นมี
อืม
นะครับมีงานมีค่าใช้จ่ายนะ
ค่าใช้จ่ายครับ
ค่ะ
ครับเสริมนิดนึงนะครับ ในการสอน eBay Delivery ของเราเนี่ยนะครับมีการจำกัดจำนวนเหมือนกันครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เพิ่งเริ่มต้น
ครับผม
นะครับเราจะเริ่มที่100ท่านเท่านั้น
อืม
ครับ
อ๋อเพื่อให้การภาพเสียงมัน
ใช่
ใช่
คมชัดนะคะแล้วก็
ใช่
<laughs> ใช่ครับ
ไม่ดีเลย์เกินไป
ครับ
ใช่ครับ
นะคะ
ครับ
ก็ฝากเอาไว้นะคะแต่ว่ารายละเอียดยังไงโทรไปสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็จะสะดวกที่สุดเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะทางด้านของกูรูนะคะจากชมรมคนรัก
ครับ
eBay ด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวสักครู่อาจารย์โจจะอยู่กับเรานะคะเพื่อที่จะมาพูดคุยกับผู้ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์อย่าง
ครับ
eBay นี้นะคะในช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์ต๋องคุณกฤษณะขวัญแผ่มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามในช่วงสุดท้ายของ Global Talk ค่ะ